สวัสดีเพื่อนๆชาว iCube ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง basic ของการสร้างสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดนะครับในเกมฟาโรห์นี้แล้วนะนั่นก็คือการสร้างพีระมิดหรือว่าสร้างพวกมหาวิหารอะไรต่างๆนะครับซึ่งต้องบอกกันว่ามันน่าจะเป็นของที่ใหญ่ที่สุดในเกมนี้แล้วนะแล้วก็ต้องใช้ทรัพยากรมากที่สุดนะครับดังนั้นในการสร้างครับคุณควรมีพื้นฐานในการสร้างที่ดีนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า basic นะครับในการสร้างตัวพีระมิดนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามนะ อย่างน้อยเนี่ยเราควรมีเทคนิคยังไงครับในการสร้างนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันครับเพื่อนๆสามารถช่วยสนับสนุนการทำคลิปของผมนะครับด้วยการช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจชั้นดีนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับและนอกจากนี้ยังสามารถสนับสนุนด้วยระบบ Membership นะครับโดยการกดปุ่มสมัครนะครับด้านซ้ายนะครับเพียงเดือนละ50 บาทนะครับคุณก็จะได้รับป้ายสนับสนุนนะครับข้างชื่อเวลาที่คุณแสดงความคิดเห็นและในแชทสดนะครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีระบบ Super Thanks นะครับก็สามารถสนับสนุนผมได้ในช่องทางนี้เช่นกันนะครับ โอเคครับสำหรับการสร้างพีระมิดนะครับสำหรับเกมฟาโรห์ตัวนี้นะก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วก็เป็นหนึ่งใน mission ที่แบบว่าเราจะต้องทำให้สำเร็จนะถึงจะผ่านด่านไปได้นะดังนั้นเนี่ยก่อนที่คุณจะสร้างพีระมิดเนี่ยคุณจะต้องวางแผนเมืองของคุณให้ดีก่อนนะครับอย่างแรกนะครับก่อนที่คุณจะสร้างพีระมิดเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยคุณจะต้องบริหารเมืองให้สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบอาหารนะครับรวมไปถึงระบบการเงินนะครับการเงินเนี่ยอย่างน้อยก็คือเงินควรไม่ติดลบนะครับหรือว่าเงินน่ะมันสามารถเติมเองได้เรื่อยๆแล้วนะครับคุณถึงจะเริ่มสร้างพีระมิดนะเพราะว่าการที่คุณสร้างพีระมิดเนี่ยในช่วงของที่เงินติดลบเนี่ยคุณอาจจะต้องมีภาระในการทำอย่างอื่นที่แบบมากมายเกินไปนะครับดังนั้นนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือการเงินและเรื่องของอาหารในเมืองของคุณนะครับก็ควรที่จะ balance นะครับแล้วก็สามารถ run ได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับต่อมานะครับในเรื่องที่2เนี่ยก็คือเรื่องของวัสดุวัตถุดิบนะครับในการสร้างนะครับ สำหรับในการสร้างพีระมิดนะครับในแต่ละรูปแบบนะครับในแต่ละยุคนะครับที่เราเล่นในเกมนี้นะมันจะใช้ตัววัสดุที่ไม่เหมือนกันนะครับก็อย่างกับณตอนนี้ใน quest ที่ผมเล่นเนี่ยเขาจะใช้ตัว หินนะครับ Tain stone นะครับแต่ว่าถ้าหากตัวหลังๆเนี่ยใช้หินแกรนิตหรืออาจจะใช้หิน marble อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งก็จะเป็นในระดับที่สูงขึ้นไปอีกนะครับหรือว่าในระดับที่เป็นระดับต่ำกว่านี้อาจจะใช้ brick นะครับหรือว่าเป็นอิฐนั่นเองนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าพีระมิดที่เราสร้างนะครับมันคือพีระมิดแบบไหนนะครับคุณควรจะเตรียมวัสดุ ของการสร้างพีระมิดที่คุณกำลังสร้างอยู่เนี่ยให้เรียบร้อยนะครับก็ ถ้าหากในแบบนั้นเนี่ยเราสามารถสร้างวัตถุดิบได้เองนะครับ ก็เราก็ควรจะสร้างวัตถุดิบได้นะครับ แล้วก็มีการ run วัตถุดิบที่อย่างต่อเนื่องนะครับอย่างกับ พีระมิดในด่านนี้นะครับ ต้องใช้วัตถุดิบเนี่ยคือเยอะมากเลยตั้ง 3,000 ถึง 4,000 ก้อนนะครับ แล้วก็เวลาที่ไปขุดทีนึงเนี่ยมันได้แค่ก้อนเดียวนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับถ้าหากคุณไม่สามารถสร้างวัตถุดิบได้ ก็ต้องใช้ระบบ Import นะครับในการซื้อวัตถุดิบเข้ามานะครับ ซึ่งก็จะต้องเกี่ยวข้องกับการเงินของคุณอีกนะครับ เพราะว่าถ้าหากการเงินของคุณติดลบเนี่ย คุณจะไม่สามารถ Import ตัววัสดุออกมาได้แน่ๆนะครับ วัตถุดิบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นก็ต้องวางแผนดีๆนะครับ ในการซื้อวัตถุดิบเข้ามานะครับ สิ่งถัดมานะครับที่คุณควรรู้นะครับก็คือพีระมิดในแต่ละรูปแบบนะครับ ยิ่งพีระมิดในขั้นที่สูงขึ้นไปอีกนะ มันจะมีข้อแม้ในการสร้างเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเช่นพีระมิดตัวนี้นะครับเป็น step pyramid complex นะครับ ซึ่งพีระมิดตัวนี้มีข้อแม้อยู่ว่า เวลาที่คุณจะสร้างได้เนี่ยจะต้องมีด้านด้านหนึ่งนะครับที่เชื่อมต่อไปกับแม่น้ำนะครับ ก็คือจะต้องมีด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ที่มันสามารถเชื่อมต่อกับแม่น้ำได้นะครับ ดังนั้นนะครับคุณจะต้องดู layout ให้ดีก่อนนะครับ layout ในการสร้างเนี่ยว่าคุณจะสร้างในส่วนไหนของเมืองคุณนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยมันบังคับที่ต้องติดแม่น้ำดังนั้นคุณจะต้องหาพื้นที่ใกล้ๆแม่น้ำนะครับ ในการสร้างนะก่อนที่คุณจะสร้างเมืองนะครับ คือตอนแรกเนี่ยคือบริเวณเนี้ยผมแอบสร้างเมืองเอาไว้นะครับ สร้างกลุ่มเมืองเอาไว้ ผมก็ต้องลบกลุ่มเมืองตรงนั้นออกนะเพื่อที่จะมาสร้างพีระมิดตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันสร้างไม่ได้นั่นเอง ดังนั้นวางแผน layout ดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะสร้างพีระมิดนะว่าพีระมิดเนี่ยมันมีความต้องการอะไร และนอกจากนี้นะครับ มันจะมีพีระมิดในรูปแบบอื่นๆนะครับ บางรูปแบบเนี่ยต้องสร้างที่ติดกับพื้นที่เป็นหน้าผาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ให้สำรวจเมืองแล้วก็สำรวจในพื้นที่ในการสร้างพีระมิดก่อนที่จะวางเมืองนะครับ คุณจะได้ไม่ต้องลบเมืองใหม่นะ บางทีคุณเล่นไปแล้วเมืองเต็มแบบเต็ม map ไปแล้วอะแต่ว่าคุณสร้างพีระมิดเพื่อจบ quest ไม่ได้เงี้ยก็ตรงนี้ก็ควรระวังนะครับ ถัดมานะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของการสร้างพีระมิดกันแล้วนะครับ เมื่อเรามีวัสดุพร้อมแล้วนะครับ เรา สามารถ Import หรือว่าสามารถสร้างวัตถุดิบเนี่ยขึ้นมาได้เรื่อยๆแล้วนะครับ เมืองเราสามารถ generate เงินได้เรื่อยๆแล้วนะครับ ต่อมาสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือ สิ่งที่เรียกว่า work camp นั่นเอง work camp ก็คือเป็นส่วนที่จะสร้าง generate คนงานขึ้นมานะครับในการสร้างพีระมิดนะ ในช่วงแรกนะครับในการสร้างพีระมิดนะครับ ตอนที่เรากดในรูปตัวพีระมิดไปใช่ไหมพอกดสร้างมาเนี่ยปุ๊บมันจะเป็นพื้นที่กรอบสี่เหลี่ยมโล่งๆนะครับ ยังไม่มีอะไรนะ ในส่วนชั้นพื้นฐานชั้นแรกๆนะครับ คุณจำเป็นที่ต้องใช้คนงานนะครับจาก Work Camp เนี่ย คนงาน Work Camp เนี่ยจะทำการปรับพื้นที่ด้านล่างนะครับ ซึ่งก็ยิ่งพีระมิดมีความใหญ่มากนะครับ ก็จำเป็นที่ต้องใช้ Work Camp มากนะครับ ถัดมานะครับก็จะมีอีก 2 ส่วนเนี่ยที่เราจะต้องสร้างเพิ่มเติมมานะครับ นั่นก็คือตัวของ Stone Mason Guild นะครับกับตัวของ Carpenter Guild นะครับ Stone Mason Guild เนี่ยก็คือเป็นคนเนี่ยที่เขาจะเป็นช่างหินนะครับที่เนี่ยเราจะเห็นว่าคนจาก Stone Mason Guild เนี่ยเวลาที่เราสร้างเสร็จไปแล้วหนึ่ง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 ชั้นเนี่ยคนจาก Stone Mason Guild เขาจะเดินขึ้นมา คนเขาจะเดินขึ้นมานะครับ แล้วก็อยู่ตามบล็อกต่างๆนะครับ อันนี้คือมันจมไปข้างล่างนะ แต่จริงๆแล้วถ้าในส่วนชั้นแรกๆเนี่ยเราจะเห็นเนี่ยคนจาก Stone Mason Guild เนี่ยเขาจะอยู่ประจำบล็อกประจำบล็อกอยู่นะครับ แล้วเขาจะเป็นคนเนี่ยที่มีหน้าที่ในการก่อสร้างนะครับ ก็คือยิ่งเรามี Stone Mason Guild เนี่ยเยอะนะครับ เราก็จะมีคน standby ในแต่ละบล็อกเนี่ยเยอะขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ พอมีคน standby เนี่ยในแต่ละบล็อกแล้วนะครับ มันก็จะใช้คนงานนะครับที่ generate จาก Work Camp เนี่ยขนวัสดุนะครับจาก Storage Yard ของเราเนี่ยมาส่งให้กับตัวคนที่อยู่เป็น Stone Mason Guild นะครับ ตรงนี้เขาก็จะสร้างก่อสร้างขึ้นไป ชั้นเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนะครับของแต่ละโซนนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าหากคุณก่อสร้างพื้นฐานโครงสร้างฐานเสร็จแล้วนะ คุณอย่าไปลบตัว Work Camp นะครับ เพราะว่าถ้าหากคุณลบตัว Work Camp เนี่ย มันจะไม่มีคนงานไปขนวัสดุจาก Storage Yard เนี่ยมาให้กับ Stone Mason Guild นะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราต้องสร้างเนี่ยก็คือส่วนของ Carpenter Guild นะครับสำหรับ Carpenter Guild เนี่ยก็คือพูดง่ายๆก็คือช่างไม้นั่นเอง เวลาที่เราสร้างเสร็จในแต่ละชั้นแล้วนะครับ มันจะมีการสร้างบันไดไม้ขึ้นมานะครับ นั่นแหละครับ เป็นหน้าที่ของตัว Carpenter Guild นะครับ ที่เขาจะเอา เป็นการสร้างชั้นไม้บันไดไม้เนี่ยในการสร้างไปชั้นต่อไปนะครับ ถ้าเราไม่สร้าง Carpenter Guild ไว้ เราก็จะไม่สามารถสร้างพีระมิดชั้นถัดไปได้นั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะครับมีอีกนิดนึงนะก็คือในส่วนของจำนวนนะครับที่เราจะสร้างนะ ซึ่งจำนวน Stone Mason Guild เนี่ยก็คือยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ รวมไปถึงตัวของ Work Camp นะยิ่งเยอะยิ่งดีเช่นกันนะครับ แต่สุดท้ายนะครับคุณก็ต้องดูไว้ด้วยนะว่าตัวทั้งตัว Stone Mason Guild แล้วก็ตัวแคมป์คนงานเนี่ยคือมันส่งผลต่อจำนวน worker ในเมืองเราหรือไหมนะครับ เพราะว่าถ้าหากเราสร้าง Stone Mason Guild เยอะเกินไปเนี่ยหรือว่าสร้างตัว Work Camp เยอะเกินไปเพราะ Work Camp มันใช้คนเยอะมากนะใช้ 20 worker เลยนะ แล้วก็ Stone Mason Guild เนี่ยใช้คนถึง 12 คนเลยทีเดียวนะ คือถ้าเราสร้างเยอะเกินไปเนี่ยก็อาจทำให้คนงานในเมืองเราขาดแคลนได้นะครับ ก็พยายามอย่าให้คนงานในเมืองเนี่ยมันขาดแคลนมากเกินไปด้วยนะครับ และในตอนขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ตอนที่จะสร้างพีระมิดเสร็จนะ สำหรับพีระมิดบางแบบเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องเอาของนะครับ มาใส่ในพีระมิดให้เต็มด้วยนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะลงภาพไว้ให้ดูแล้วกันนะครับ วิธีการที่จะเอาของไปใส่ในพีระมิดเนี่ย คุณต้องมากดตรงที่ตรงนี้นะครับ ตรง Overseer นะครับแล้วกดลงล่างสุดนะครับ ตรงที่พีระมิดนะครับ เราจะสามารถคลิกดูได้นะว่าพีระมิดตัวนั้นน่ะต้องการของที่เอาไปใส่ในพีระมิดนั้นด้วยหรือเปล่านะครับ ซึ่งมันจะมีเป็นของแถบสีเขียวๆนะครับ ของแถบสีเขียวๆเนี่ยก็คือคุณมีของพร้อมแล้วนะครับ มันจะเป็นจำนวนที่มีอยู่นะครับ slash ด้วยจำนวนที่ต้องการนะครับ คุณก็พอสร้างเสร็จแล้วนะครับ คุณก็ให้มากดนะครับ ตรงที่เป็นสีเขียวๆนะครับ กดคลิกทุกอันนะครับ แล้วคุณก็จะสามารถเอาของที่มันต้องการเนี่ยเอาไปใส่ในพีระมิดได้นะครับ แล้วคุณก็จะสามารถสร้างพีระมิดอันนั้นนะครับ ได้สำเร็จนะครับ แล้วก็จะสามารถจบ quest ได้นั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้บางคนก็บอกว่ามันเป็น bug หรือเปล่า อุตส่าห์สร้างเสร็จแล้วทำไม quest ไม่จบสักทีนะครับ ก็คือคุณไม่ได้ไปกดเอาของนะครับ ไปใส่ในพีระมิดนะครับ ก็ตรงนี้ให้ไปใส่ไปด้วยนะครับ ก็สำหรับ basic นะครับในการสร้างพีระมิดนะก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าหากมีตรงไหนที่ผมขาดตกบกพร่องไปหรือมีคลิปอะไรที่มากขึ้นกว่านี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณถูกใจคลิปของผมนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel ผมด้วยนะครับ ผมก็มีคอนเทนต์ดีๆอย่างเงี้ยพูดคุยกับคุณเรื่อยๆครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ